เทศกาลดนตรีชมวังฟังเพลงบรรเลงใต้แสงจันทร์จัดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกการร่วมอนุรักษ์และจัดหาทุนทรัพย์มอบเป็นค่าใช้จ่ายในการทำนุบำรุงอดีตพระราชวังไทยในจังหวัดเพชรบุรีและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าต่อไปค่ะ นี่แหละค่ะถ้าจะเห็นว่ามีรถยนต์หลากหลายยุคหลากหลายสมัยมารวมตัวกันที่นี่เลยนะคะซึ่งแต่ละคันเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูมีอายุมากแล้วก็หาชมได้ยากแล้วแต่ว่าทุกคันยังใช้การได้ดีอยู่เลยค่ะ ไม่ได้มีแต่รถยนต์โบราณนะคะนี่ค่ะสองล้อสามล้อโบราณเราก็มีเหมือนกันนะคะทั้งล้อเล็กล้อใหญ่และนี่นะคะก็คือพระราชวังที่สำคัญสามแห่งของจังหวัดเพชรบุรีนะคะซึ่งที่แรกนะคะก็คือพระนครคีรีหรือว่าเขาวังค่ะรัชกาลที่สี่ทรงโปรดเมืองเพชรบุรีมากโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชวังขึ้นบนภูเขาเตี้ยๆใกล้ตัวเมืองและพระราชทานนามว่าพระนครคีรีหรือว่าเขาวังเพื่อใช้เป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะและแห่งที่สองนะคะก็คือพระรามราชนิเวศค่ะซึ่งที่นี่นะคะรัชกาลที่ห้าเป็นผู้ที่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นค่ะเนื่องจากความเชื่อที่ว่าบรรยากาศชายทะเลนี่นะคะสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ค่ะและที่สุดท้ายนะคะก็คือพระราชนิเวศมฤคทายวันนะคะซึ่งที่นี่ค่ะรัชกาลที่หกก็เป็นผู้ที่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมาค่ะและอย่างนี้นี่เองนะคะเราก็เลยจัดนิทรรศการเครื่องแต่งกายของทั้งสามยุคสมัยขึ้นมาด้วยค่ะ ตอนนี้ละค่ะคอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้รวมศิลปินคุณภาพหลายคนมาไว้บนเวทีเดียวกันอาทิโตศักดิ์สิทธิ์บุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์เบนชลาทิศเจนนิเฟอร์คิมดีพีรพัฒน์และอีกหลายคนรวมถึงศิลปินรับเชิญคนพิเศษชรินทร์นันทนาคร
แววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
กับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่ และจะไม่และรักที่ได้พบเธอในวันนี้ อีกไม่นานก็จบแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดี และในเวลานี้เธอจะพาฉันข้ามมันได้ไหม ไม่นานก็เช้า คุณหมด หัวใจ แม้ว่าคุณจะอยู่ที่แสนไกล ให้บางสิ่ง ในใจ พา เราไป พบไม่ควรคิด
รู้ว่าผิดต่อเขา แต่กับเธอ
เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อย
ให้ใจเธอ นั้น ปฏิเสธคำเขา ไป ภาวนา ให้ใครคน นั้น อย่าทำให้ใจเธอ ต้องหวั่นไหว
ลมจะเป็น ใจ ที่ห่วงใยกัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึง เธอ
จะรักเธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้ห่างห่างทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้บ้าง ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทั้งดาว ฉันอยากจะหยุดเวลานี้อยากโดดลงไปอ่ะ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามา จากคนที่ใจมันเหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
ร้องให้ฟังหน่อย
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนนี้
อยากจะอยู่กับเธอเหมือนกันเลยเนี่ย ชาวนู้นเป็นไงกัน